เนื่องจากปัจจุบันนะครับมีธุรกิจเกิดขึ้นมากมาย แน่นอนว่ามีทั้งธุรกิจที่ดีถูกกฎหมายและธุรกิจที่ไม่ดีหรือธุรกิจแอบแฝงหรือแชร์ลูกโซ่นั่นเองครับ และตรงจุดนี้แหละครับที่ผมจะจับมาเป็นประเด็นในวิดีโอนี้ ว่าอะไรคือลักษณะของธุรกิจที่ดีและอะไรคือลักษณะของธุรกิจที่มีความเสี่ยง สวัสดีครับเพื่อนๆนักธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม และเพื่อนๆที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจทุกๆท่านนะครับ ผมสุรเชษฐ์ เกษมสาร โค้ชหรือที่ปรึกษาในการทำธุรกิจเครือข่ายให้ถูกต้องและแบ่งปันแนวคิดดีๆให้กับบุคคลทั่วไปครับ จากที่ผมได้พูดเกริ่นไว้นะครับถ้าจะให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนั้น มันจะต้องเข้าใจรูปแบบของธุรกิจเหล่านี้ซะก่อนครับซึ่งก็มีขายตรงธุรกิจเครือข่ายแล้วก็แชร์ลูกโซ่ ซึ่งทั้งสามรูปแบบนี้มีความแตกต่างกัน แต่หลายคนเข้าใจผิดว่ามันคือธุรกิจเดียวกัน ถ้าจะให้คิดง่ายๆนะครับถ้ามันเหมือนกันจริงๆแล้วเขาจะเสียเวลาเขียนให้มันต่างกันทำไมล่ะครับจริงไหมครับ ส่วนที่ว่าต่างกันยังไงนะครับเรามาลองทำความเข้าใจกันก่อน เรามาเริ่มกันที่ขายตรงก็แล้วกัน ขายตรงก็คือการซื้อมาแล้วขายไป หรือรับสินค้ามาแล้วก็ไปขาย จะมีรายได้จากส่วนต่างของราคา ยกตัวอย่างเช่น เราไปซื้อสินค้าในราคาสมาชิกแล้วเอามาขายต่อในราคาเต็มหรือราคาขาย ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็เหมือนกับมิทีนไงครับ ส่วนธุรกิจเครือข่ายนะครับก็คือรูปแบบการกระจายสินค้าอีกรูปแบบหนึ่งที่อาศัยการทำการตลาดด้วยวิธีการสร้างเครือข่ายแนะนำบอกต่อ ก็เหมือนกับว่าเอาขายตรงมารวมกันแล้วสร้างเป็นเครือข่าย แล้วจ่ายเป็นเงินปันผลตามแผนการตลาดนะครับรายได้จะมาจากการบริโภคสินค้าของเครือข่ายที่เราได้สร้างขึ้นนั่นเอง นะครับซึ่งต่างจากรูปแบบการกระจายสินค้าแบบทั่วไปก็คือการทำการตลาดผ่านสื่อต่างๆโทรทัศน์วิทยุเป็นต้นนะครับแล้วก็กระจายสินค้าผ่านร้านค้าทั่วไป และตรงนี้แหละครับคือจุดที่แตกต่างกัน ระหว่างการตลาดแบบทั่วไปกับการตลาดแบบเครือข่าย ส่วนธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะครับจะเน้นการระดมทุนเป็นหลัก จะไม่มีสินค้าหรือว่าอุปโลกขึ้นมาลอยๆส่วนรายได้นะครับจะมาจากค่าสมัครของคนใหม่ๆแล้วเอามาแบ่งจ่ายจากคนที่อยู่บนยอดจนถึงคนที่อยู่ชั้นล่างๆนะครับ ส่วนคนที่อยู่ด้านล่างนะครับหรือที่มาใหม่ จะไม่สามารถมีรายได้แซงคนที่อยู่บนยอด ลองนึกถึงโซ่รถดูสิครับถ้าเกิดว่าโซ่รถนี่ถ้ามันแซงกันเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าโซ่รถขาดใช่ไหมครับ และที่สำคัญนะครับธุรกิจแชร์ลูกโซ่เป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับจะเห็นชัดเจนว่ามันมีความเหมือนที่แตกต่างกัน นะครับซึ่งนั่นก็คือที่มาของรายได้ ซึ่งธุรกิจที่ดีจะต้องมีรายได้จากการขายสินค้าและบริการนะครับส่วน ธุรกิจที่ไม่ดีผิดกฎหมายหรือว่าแชร์ลูกโซ่จะมีรายได้ จากการแนะนำคนใหม่ นะครับ ซึ่งทั้งสามรูปแบบธุรกิจที่ผมได้พูดมานั้นนะครับมันก็แยกกันชัดเจนอยู่นะครับและไม่ยากที่เพื่อนๆจะนำไปพิจารณาในการตัดสินใจแน่นอน แต่ มันยังมีอีกรูปแบบธุรกิจหนึ่งที่น่ากลัวกว่านี้นะครับเพราะยากมากที่เราจะรู้ว่ามันคือธุรกิจที่ไม่ดี ผมขอเรียกมันว่าธุรกิจแอบแฝงหรือแชร์ลูกโซ่ที่กลายพันธุ์ก็แล้วกันนะครับ ส่วนแนวทางในการสังเกตธุรกิจประเภทนี้นะครับผมจะขออธิบายในวิดีโอถัดไปก็แล้วกัน แล้วก็ฝากแชร์วิดีโอชุดนี้ด้วยนะครับเพื่อช่วยกันกำจัดหรือลดบทบาทธุรกิจที่ไม่ดีพวกนี้ให้น้อยลง นะครับแล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับสำหรับวิดีโอนี้ผมสุรเชษฐ์ เกษมสารสวัสดีครับ